สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ที่ครูรักสอนไปเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดเนาะ เป็นเรื่องของ ระบบภายในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งระบบหมุนเวียนเลือดนะคะลูก มันก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะหลักๆเลยก็คือหัวใจถูกไหมคะ ซึ่งหัวใจของเราเนี่ยแบ่งออกได้เป็น4ห้อง นะคะ คือหัวใจด้านซ้ายมี2ห้อง หัวใจด้านขวามี2ห้อง ซึ่งหัวใจด้านซ้ายก็จะแบ่งเป็นด้านบนและด้านล่าง ด้านขวาก็เช่นกันนะคะ หัวใจห้องบนแล้วก็ห้องล่างนะคะ จากที่เราได้เรียนและคุณครูได้อธิบายไปในชั่วโมงนะคะ เลือดที่หมุนเวียนหรือว่านำสารอาหารต่างๆนะคะ ไปส่งต่อให้เซลล์ในร่างกายของเรา แล้วก็อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะคะ เมื่อมันเกิดการใช้งานขึ้นมาปุ๊บ จากที่เลือดที่มีออกซิเจนสูงๆ เป็นเลือดดีถูกไหมคะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นและออกซิเจนลดลง เกิดเป็นเลือดเขาเรียกว่าเลือดดำนะคะ เลือดเสียเนี่ย ร่างกายมันจะมีวิธีในการ ทำให้เลือดเสียเนี่ยกลับมาเป็นเลือดดีและใช้หมุนเวียนต่อเป็น วงจรหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นระบบนะคะในร่างกายต่อไป โดยร่างกายเนี่ยจะส่งเลือดเสียเนี่ยหรือเลือดไม่ดีเนี่ยเข้ามาที่หัวใจห้องบนขวานะคะ ซึ่งหัวใจห้องบนขวาเราเรียกมันว่า right atrium นะคะ ถ้าห้องบนเราจะเรียกมันว่า atrium นะคะ ซึ่งเมื่อมันรับเลือดเสียเข้ามาปุ๊บ หัวใจห้องบนขวาเขาจะส่งต่อเลือดเสียเนี่ยผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าไตรคัสปิดนะคะ ผ่านส่งต่อลงมาที่หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวาเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า right ventricle นะคะ ห้องล่างเราจะเรียกว่า ventricle นะ เมื่อห้องล่างขวาเนี่ยมันได้รับเลือดเสียปุ๊บ มันจะส่งต่อไปที่ปอด ปอดจะมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ โดยดึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากเลือด เราเรียกว่าการแลกเปลี่ยนแก๊สเนาะ จะทำที่ถุงลมนะคะ และ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะหายใจเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และมีการหายใจเข้าเพื่อเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในร่างกายถูกไหมคะ มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน เพิ่มแก๊สออกซิเจนเข้าไปในเลือดให้กับเรา เลือดจากที่เป็นเลือดเสียก็จะกลายเป็นเลือดดี ต่อไปเมื่อเลือดมันดีแล้วนะคะ กลายเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงขึ้นมาปุ๊บ สามารถนำไปใช้ ในระบบร่างกายของเราได้อีกรอบ มันก็จะส่งจากปอดเนี่ยที่ฟอกเลือดแล้วนะคะ มีการแลกเปลี่ยนแก๊สเสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นเลือดดีเสร็จนะคะ ส่งกลับมาที่หัวใจห้องบนซ้าย ซึ่งหัวใจห้องบนซ้ายเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า left atrium นะคะ เขาก็จะส่งผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า ไบคัสปิดนะคะผ่านลิ้นหัวใจลงมาที่ไหน ลงมาที่หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า left ventricle นะคะ ส่วนหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุด เพราะว่าทำไมครูรักถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการปั๊มหรือว่าสูบฉีดเลือดนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นมันต้องออกแรงเยอะ ดังนั้นหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยเขาจึงมีกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าห้องอื่นๆนั่นเอง เพราะว่าต้องการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับเลือดที่ดีแล้วนะคะ เขาก็จะทำตามระบบของเขาเลยนะคะ เอาไปเลี้ยงเซลล์ ลำเลียงพวกแร่ธาตุ วิตามิน หรือว่าสารอาหารต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ไปเลี้ยงเซลล์ เลี้ยงอวัยวะต่างๆนั่นเอง เมื่อเกิดเป็นเลือดเสียขึ้นมาอีก เขาก็จะส่งกลับมาที่ right atrium เหมือนเดิมนะคะ หัวใจห้องบนขวา แล้วก็ทำอย่างนี้เป็นระบบระบบไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเสียชีวิตนั่นเองนะคะ เพราะว่าหัวใจของเราเนี่ยไม่มีวันหยุดพักนะคะ จะทำงานตลอดเวลาจนกว่าร่างกายของเราจะหมดอายุขัยนั่นเองนะคะหวังว่าเด็กๆคงจะได้ความรู้ในชั่วโมงที่คุณครูสอนไปและได้อธิบายไป สามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ หรือว่าเก็บเป็นความรู้นะคะ ให้ตัวเองต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ